ครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการคำนวณตัวเลข ไปเสี่ยงหวยรัฐบาลกัน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ฟันธงตัวเลข งวดวันที่สองมกราคม เป็นงวดแรกของปีหกแปดนั่นเอง เราจะมาดูสูตรสามตัวก่อน เราจะมาดูว่าเลขแปดตัวเดียวหลักร้อยเราคิดกันยังไง เลขสามตัวเดียวหลักหน่วยคิดกันยังไง พอจับคู่แล้วจะได้แปด หก สามนั่นเอง งวดที่ผ่านมา ตามจุดตามตำแหน่งที่ได้วงเอาไว้ เราจะมาดูการคำนวณว่าคิดกันยังไง สูตรของเราใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนสักสองงวด ให้ทุกคนเข้าใจวิธีการคิดการคำนวณตัวเลข ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวจะฟันธงวันที่สองมกราคมให้ด้วยว่ามีเลขตัวไหนบ้าง ผมจะยกตัวอย่างจากงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน เราใช้ข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สอง ใช้ในการคำนวณตัวเลขในงวดถัดไปนั่นเอง เรามาดูตำแหน่งหลักร้อยก่อน จุดที่เราต้องใช้นะครับ ให้ดูที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล และหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าสามจุดนี้ให้นำมารวมแต้มกัน หลักสิบให้วงไปที่หลักสิบ สองตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า และหลักสิบครั้งที่สองเลขท้าย สี่จุดนี้รวมแต้มกัน หลักสุดท้ายหลักหน่วย วงหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สอง หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้ารวมแต้มกัน เรามารวมกันที่หลักร้อยก่อน เจ็ดบวกแปดบวกเก้า เลขเจ็ดบวกเลขแปด และบวกเลขเก้า เจ็ดบวกแปด สิบห้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ก็คือเลขสี่ เพิ่มเป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด แล้วก็เป็นแปดแบบนี้ นี่คือผลลัพธ์ที่เราบวกได้ในตำแหน่งหลักร้อย สามบวกหกบวกเก้าบวกสี่ สามบวกหก บวกเก้าและบวกสี่ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเก้าสิบแปด แปดบวกสี่เท่ากับ เลขสองนั่นเอง เอาเฉพาะตัวท้าย ให้นำเลขสองมาตั้ง แล้วเพิ่มครั้งละสองแต้ม ได้สี่และก็ได้หก งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปคงจะพอจำได้ หลักหน่วยแปดเก้าสาม แปดบวกเก้าบวกสาม แปดเก้าสิบเจ็ด เจ็ดสามได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่แบบนี้ นี่คือผลลัพธ์หลักหน่วย วิธีการตัดตัวเลข เราจะเอาหลักร้อยแค่ตัวเดียว ภายในห้าตัวนี้มาวางข้างหน้า หลักหน่วยแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลัง หลักร้อยเราใช้จุดนี้ หลักแสน หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักหน่วยเราใช้จุดนี้ หลักร้อย กับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าเช่นกัน เป็นปากกาสีน้ำเงินจะเป็นตัวตัด หนึ่งกับสามมาตั้ง หนึ่งบวกสาม และอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขสี่ ฝั่งหลักหน่วยสองบวกหก และอีกตัวหนึ่ง จะเป็นเลขห้า แบบนี้ บวกเข้าไปนะครับหนึ่งบวกสามบวกสี่ได้แปด แปดคู่กับเลขสามหรือว่าให้บวกห้านั่นเอง แบบนี้ สองบวกหกบวกห้า ได้สิบสาม สามคู่กับแปดหรือบวกห้านั่นเอง แบบนี้ วิธีการฟันธงตัวเลขเลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมาเป็นเลขเด่น เลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาเป็นเลขเด่น เรานำเลขสามไปวางข้างหลัง ก็คือหลักหน่วยนั่นเอง นำเลขแปดวางข้างหน้าก็คือหลักร้อยนั่นเอง ได้เลขสามชุด ไปเสี่ยงหวยรัฐบาลในงวดถัดไป สิบหกพฤศจิกาออกวันที่ หนึ่งธันวาออกแปดสี่สามนั่นเอง แปด สามตรงกลางเป็นเลขสี่ฟันธงถูกต้อง แบบนี้ งวดถัดไปเราก็ไปเลือก จดข้อมูลที่ออกมา แบบนี้ หลักร้อยวงไปที่เดิมคือหลักพัน หลักหน่วยสองตัวล่างหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักสิบก็วงไปที่เดิม หลักสิบสองตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าและหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักหมื่น หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า เสร็จแล้วเราก็มาบวกเลขกันบวกให้ถูกต้อง เก้า หนึ่ง ห้า เก้าบวกหนึ่งแล้วก็บวกห้า เก้าบวกหนึ่งบวกห้าได้เท่ากับสิบห้าเอาเฉพาะเลขห้าเพิ่มเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า เลขเด่นหลักร้อยในงวดถัดไป หก หก ห้า ห้า หก บวกหก บวกห้าและบวกห้า ได้เท่ากับยี่สิบสองก็คือเลขสองตัวเดียว เอาเลขสองมาตั้ง เพิ่มทีละสองแต้มได้สี่และก็ได้หก อันนี้เพิ่มครั้งละสองแต้ม งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปคงจะพอจำได้ นี่คือหลักสิบที่ฟันธงให้ หก ห้า เก้า หกบวกห้าบวกเก้าได้เท่ากับเลข ยี่สิบคือศูนย์นั่นเอง ศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามและเป็นสี่แบบนี้ ตำแหน่งที่เราจะตัดตัวเลขหลักร้อยให้วงไปที่หลักแสนเหมือนเดิม และหลักสิบครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งตัดหลักหน่วยวงไปที่หลักร้อยเหมือนเดิม และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเช่นกัน หก บวกสอง และบวกอีกตัวหนึ่งก็คือเลขศูนย์นั่นเอง แปดบวกหก และมีอีกตัวหนึ่งก็คือเลขสี่ บวกกันหกบวกสองบวกศูนย์ได้แปด แปดคู่กับเลขสามหรือให้บวกห้าเข้าไปนั่นเอง แปดบวกหกบวกสี่ได้สิบแปดก็คือแปด คู่กับแปดจะเป็นเลขสามหรือบวกห้านั่นเอง ให้เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาเป็นตัวเด่น ก็คือเลขแปดหลักร้อย เลขสาม หลักหน่วยนั่นเอง เอาสามไปวางข้างหลังเป็นหลักหน่วย เอาแปดมาวางข้างหน้าเป็นหลักร้อย เลขจะมีสามชุดแบบนี้ทุกงวด วันที่หนึ่งธันวาออกสิบหกธันวางวดนั้นออกมาแปดหกสามหรือว่างวดที่ผ่านมานั่นเอง แบบนี้เราตัดเลขถูกต้อง ตัวเดียวถูกต้อง แปดหกสามก็คือชุดนี้นั่นเองที่ออก ในงวดที่ผ่านมา หวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจเพราะว่าสูตรนี้คิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน ทีนี้ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยรัฐบาล ให้ติดต่อสอบถามรับได้ที่เบอร์นี้ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย เราจะทักทางไลน์ก็ได้ หรือจะโทรมาก็ได้ สูตรที่ส่งให้ จะมีวิธีคิดทุกจุดทุกตำแหน่ง รวมถึงจุดนี้ด้วย นี่คือจุดสุดท้ายที่เราต้องรู้เพิ่มเติม และจุดนี้ด้วย คิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน ในแต่ละงวดจะมีสามชุดแบบนี้ สนใจอยากได้สูตรก็ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวส่งไปให้ เราจะมาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่สอง มกราคมคืองวดแรกของปีหกแปดเราบวกได้ตัวไหนบ้าง วงไปที่หลักพัน หลักหน่วยสองตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า วงไปที่หลักสิบสองตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า และหลักสิบครั้งที่สองเลขท้าย วงไปหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้า เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งและบวกเจ็ด ได้เท่ากับเลข สิบห้าคือห้า หก เจ็ดแปดเก้าฟันธงไปที่หลักร้อยนั่นเองวันที่สองมกราคม สองศูนย์เจ็ดสาม สองบวกศูนย์ บวกเจ็ด บวกสาม ได้เท่ากับสิบสองก็คือสองนั่นเอง เราก็ตั้งเลขสอง เลขสี่และก็เลขหกไว้ เพราะเพิ่มครั้งละสองแต้มนั่นเอง หลักหน่วยเก้าเจ็ดสอง เก้าบวกเจ็ดและบวกสอง ได้สิบแปดก็คือแปด เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนั่นเอง หลักร้อยจดไว้ดูได้ห้าตัวนี้หลักสิบสองตัวนี้เอ่อสามตัวครับ และหลักหน่วยมีทั้งหมดห้าตัวเช่นกัน เราจะเลือกตัวไหนดี เราก็วงไปที่ หลักแสน หลักสิบ ครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเช่นกัน ศูนย์กับเก้า แปดกับศูนย์ ทีนี้จะมีเลขอีกตัวหนึ่ง จะมีเลขอีกตัวหนึ่งที่จะมาบวก บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้มจะมีตัวหนึ่ง ภายในห้าตัวนี้ ที่ซ้ำกัน จะมีตัวหนึ่งที่ซ้ำกัน แค่ตัวเดียวมาวางข้างหลัง และวางข้างหน้า ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ใครอยากได้สูตรไปคิดเอง แอดไลน์เข้ามาได้ หรือจะโทรมาก็ได้ นะครับ นี่คือข้อมูลงวดวันที่สองมกราคม ฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณา เรามาลุ้นกันนะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยตัวไหนจะออก ต่อไปไปดูสูตรสองตัวล่างรัฐบาลบ้าง สูตรสองตัวล่างรัฐบาลเดี๋ยวจะทำให้ดูสักสองงวดเหมือนกัน เรามาดูงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาเลย สองตัวล่างรัฐบาล จุดที่เราต้องคำนวณไปดูหลักสิบก่อน วงไปที่หลักแสน หลักพัน หลักร้อยครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ฟังหลักหน่วยนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักสิบสองตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า และหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง เรามาบวกกันที่หลักสิบก่อน หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งบวกเจ็ด บวกเก้า บวกศูนย์ หนึ่งบวกเจ็ดบวกเก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับเลข เจ็ดนั่นเอง ให้เราตั้งเลขเจ็ด แล้วเพิ่มครั้งละสามแต้ม เจ็ดเพิ่มสามได้ศูนย์ ได้สามและก็ได้หกแบบนี้ เพิ่มครั้งละสามแต้ม ตัวแรกเราจะไม่เอา ดูดีๆนะครับ ตัวแรกเราจะไม่เอา เราเอาแค่สามตัวข้างหลังตรงนี้ หลักหน่วยสาม ศูนย์ ห้า สามบวกศูนย์ และบวกห้าได้เท่ากับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และก็สองนั่นเอง มีทั้งหมดห้าตัว ถ้าจับคู่กันจะได้สิบห้าคู่ แต่เราจะเลือกแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลัง ให้วงไปที่หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งตรงนี้ สอง บวกหก และจะมีตัวทีเด็ดอีกตัวหนึ่งคือเลขสาม เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยตรงนี้ได้ เพราะที่มาทำตรงนี้ ใช่ว่าเราจะมาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่น เอาเป็นว่าใครที่ชอบแนวคิดแบบนี้ ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาล จะบอกวิธีให้จะส่งไปให้ เพื่อที่จะไปนั่งคิดเองคำนวณด้วยตนเองได้ทุกงวด ตัวนี้ตัวเดียว ทำได้เลยสามชุด บวกกันได้ สิบเอ็ดคือหนึ่ง คู่กับหนึ่งจะเป็นเลขหกหรือบวกห้านั่นเอง ตัวที่ซ้ำกันจะเป็นเลขหนึ่ง ตัวเดียว เรานำไปวางข้างหลัง ได้สามชุดเหมือนกับสูตรสามตัวนั่นเอง หนึ่งธันวาออกมาคือเลขหกหนึ่ง แบบนี้เราสามารถที่จะนำสลากที่เราเลือกไปขึ้นเงินได้ งวดถัดไปเราก็เอางวดที่ออกหกหนึ่งมาคำนวณต่อไป หลักสิบวงไปที่เดิมคือหลักแสน หลักพัน หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบก็วงไปที่หลักสิบสองตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หกเก้าศูนย์แปด หก บวกเก้า บวกศูนย์ บวกแปด หกบวกเก้าสิบห้า ห้าบวกแปดได้สิบสามก็คือสาม นำสามมาตั้ง เพิ่มสามได้หก เพิ่มสามได้เก้าเพิ่มสามได้สองนั่นเอง ตัวแรกเราจะไม่เอา เพิ่มครั้งละสามแต้ม หกหกหก สามจุดนี้รวมแต้มกันจะได้เท่ากับเลขสิบแปดก็คือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และก็สองนั่นเอง ทีนี้เราจะเลือกแค่ตัวเดียว ก็วงไปที่หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง แปด บวกหก และอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขเจ็ด บวกกันทั้งหมด แปดบวกหก สิบสี่ สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งคู่กับหกหรือว่าบวกห้านั่นเองจะเป็นคู่กัน ตัวที่ซ้ำกันจะเป็นเลขหนึ่ง จะมีตัวเดียวทุกงวด เอามาวางข้างหน้าข้างหลังหลักสิบที่เราเลือกไว้ ตัวนี้อย่าไปทิ้งนะครับ อาจจะออกซ้ำได้ เพราะมีแค่สามชุดเท่านั้นเอง หนึ่งธันวาออกสิบหก สองหนึ่ง เห็นไหมครับ ออกเลขสองหนึ่งออกหกหนึ่งและมาออกสองหนึ่ง ชอบคิดชอบคำนวณนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย ใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไป ทักมาหาได้ ให้คำแนะนำทุกท่านที่ติดต่อเข้ามา ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาลห้ามพลาดนะครับ ทีนี้สูตรที่ส่งให้นะครับ เป็นเพียงแนวทางการคำนวณตัวเลขล่วงหน้าจากสถิติที่ผ่านมาเท่านั้น เราไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก และที่บอกไว้ เราไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนให้ใครไปเล่น ถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยรัฐบาลอยู่แล้ว เราสามารถนำไปพิจารณาได้ แต่ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูผลลัพธ์ว่าวันที่สองมกราคม คิดได้ตัวไหนบ้าง วงไปที่เดิม หลักแสน หลักพัน หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบสองตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง เรามาดูผลลัพธ์หลักสิบว่าได้ตัวไหนบ้าง ศูนย์ บวกเจ็ด บวกแปด และบวกหนึ่ง ก็คือตัวนี้ สิบห้า สิบหก ก็คือเลขหก เอาหกมาตั้ง เพิ่มสามได้เก้า เพิ่มสามได้สอง เพิ่มสามได้ห้านั่นเอง เพิ่มครั้งละสามแต้ม แต่ตัวแรกเราจะไม่เอา ฝากให้พิจารณานะครับ ถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เก้า สอง ห้า หลักสิบ มีโอกาสถูกได้สูงมาก สอง สอง สาม สอง บวกสอง บวกสาม นะครับ ได้เท่ากับเลขเจ็ดนั่นเอง แปด เก้า ศูนย์ และก็หนึ่ง หลักหน่วยให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งภายในห้าตัวนี้ แต่ถ้าเลือกทั้งหมดจับคู่จะได้สิบห้าคู่ ลองไปจับคู่ดูนะครับ แต่จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา แปด บวกศูนย์ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนั่นเอง มีวิธีคิด ได้สูตรไปแล้วคิดง่ายๆ ไปบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้ม จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นภายในห้าตัวนี้นำมาวางข้างหลัง นี่คือแนวทางการคำนวณตัวเลขสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง และสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายตรงนี้ และตรงนี้จับคู่ได้สามชุด หลักสิบฟันธงสอง สี่ หก ส่วนสองตัวล่างรัฐบาล ภายในห้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสิน จับคู่ได้สามชุดแบบนี้ เรามาลุ้นกัน งวดแรกของปีหกแปด เรามาดูว่าเลขตัวไหนจะออก อย่าลืมนะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย ติดต่อเข้ามาได้ สำหรับใครที่บวกเลขเป็นทำได้ทุกคน งวดละสามชุดเท่านั้นเอง สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา นะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับเพราะว่าหวยออกวันที่สองมกรานั่นเอง นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและสำคัญที่สุด สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่ปีหน้าคลิปหน้า สวัสดีครับ